สวัสดีครับ ผมออฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ ก็พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับรายการหุ้นเด่นรอบวันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หุ้นที่ติดสแกนมาวันนี้ก็ติดมาเยอะพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในช่วงของการดูกราฟนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องเนิร์ดกันเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ น้องเนิร์ดก็ฝากมาขอบคุณด้วยนะ แล้วก็น้องเนิร์ดฝากรายการด้วย น้องเนิร์ดทำรายการเล่นหุ้นด้วยทุน หนึ่งแสน นะครับเพื่อนๆอยากจะดูฝีมือการเทรดของน้องเนิร์ดก็สามารถไปดูที่รายการเล่นหุ้นด้วยทุน หนึ่งแสน ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่นอกเหนือจากการให้กำลังใจนะ มาดูคอมเมนต์คุณกฤตนัยนะครับเป็นน้องอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ศึกษา การเล่นผ่าน Click to Win นะ แล้วตอนนี้ก็เพิ่งลงสนามจริงแล้วด้วยนะครับ ก็เข้ามาทำการบ้าน แทบทุกวันเลยนะครับ เข้ามาดูรายการแทบทุกวันเลยนะก็ขอขอบก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่อง Money Hero ครับ แล้วก็ติดตามรายการของผมครับ คุณกนกพรนะครับ ก็บอกว่าดูคลิป เป็นคลิปแรกทุกเช้าเลยโอ้สุดยอดมากครับ ต้องเก่งแน่ๆครับ ถ้าดูทุกวัน <laughs> ต่อไปนะครับ คุณนิดเนี่ย คุณนิดเป็นสมาชิก สาม เดือนแล้วนะครับ สุดยอดมากครับ คุณนิดก็ทำการบ้านก่อนตลาดเปิดนะครับ คุณนิดบอกว่าให้เอาเท่าที่ไหวนะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสามคน ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ยังไงก็ต้องไหวฮะ อาจารย์พืชบอก ให้ดันให้ถึง หนึ่งหมื่น วิวให้ได้นะ หนึ่งวัน <laughs> จะถึงไหมเนี่ย แล้วก็มีคุณไพบูลย์นะ คุณไพบูลย์ถามถึงเรื่องเดลต้ามานะครับ ว่า อยากจะ เสี่ยงนะครับ อยากจะเสี่ยงดูหัวก้อยดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่กราฟนะ เพราะว่าเดลต้าเนี่ยติดสแกนมาด้วยกันนะวันนี้ คุณจิรานะครับ ก็บอกเป็นมือใหม่นะ เพิ่งติดตามช่องได้หนึ่งสัปดาห์ โอ้แล้วก็ได้กำไรจาก พี เอส แอล มา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้เก่งมากๆเลยครับ ถือว่าทำการบ้านได้ดีมากเลยนะ เพิ่งติดตามช่องนะครับ แล้วก็เข้าใจคำศัพท์ที่ผมพูด แล้วก็ได้กำไรไปด้วยนะ จริงๆรายการหุ้นเด่นรอบวันนี้ทำมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่กลางเดือนสิบแล้วทำมาหลายคลิปพอสมควรเลย คุณสุภกรนะครับ ถัดมานี่คือสมาชิกใหม่นะ สมาชิกใหม่ด้วย ยินดีต้อนรับสู่สมาชิกนะครับ คุณสุภกรบอกว่าหุ้นการบ้านดีมากนะ ได้ความรู้เยอะนะครับ แล้วก็คุณปรินนะครับ มาเป็นกำลังใจให้อาจารย์ออฟอาจารย์พืชแล้วก็โดยเฉพาะน้องเนิร์ดนะฮะ ส่วนตัวยังไม่เข้าใจ trailing stop ดูคลิปเรื่องนี้แล้วมาหัดตั้งเองแล้วงงๆ จริงๆผมก็พูดในคลิปทุกครั้งนะครับ ที่มีหุ้นติดซ้ำมาว่าหุ้นตัวนี้มีการสร้าง High Low ใหม่แล้วนะครับ เราก็จะเลื่อน stop loss จากจุดแรกไปสู่จุด High Low ล่าสุดนั่นเองครับ นี่คือการ เลื่อน trailing stop นะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจนะ ถัดไปนะครับ คุณพัชริวันนี่ถามมาค่อนข้างหลายตัวเลยนะครับ รบกวนวิเคราะห์ ซี เค พี พี อาร์ เอ็ม ควร cut หรือไปต่อคะ จริงๆถ้าดูรายการนะครับ ถ้าสมมติว่าหุ้นที่ถือมันเลยจุด cut มาแล้ว แล้วยังไม่ cut ออกเนี่ย มันจะเลื้อรังนะครับ มันจะลากยาวลงมา ถ้าทำใจ cut ช่วงแรกไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่าก็ควรน่าจะรอช่วงกลับตัวนะ ซี เค พี นี่รอได้นะครับ แต่ พี อาร์ เอ็ม ผมไม่แน่ใจนะ ถ้ามีจุดกลับตัวขึ้นยอดทะลุเมื่อไหร่อย่างนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ค่อยหาจังหวะถัวก็ได้นะ ต่อไปนะครับ คุณบอยเมจิกอยากให้อาจารย์อัปเดตเซตทุกคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้นะครับ มีคุณฟานคุงมานะครับ เป็นสมาชิกหนึ่งเดือนนะ บอกว่าเห็นใจน้องเนิร์ดครับ สู้ๆ ถ้าเห็นใจน้องเนิร์ดอย่าลืมไปดูรายการน้องเนิร์ดด้วยนะครับ เล่นหุ้นด้วยทุนหนึ่งแสนครับ คุณแมงเม่านะครับแมงเม่า ได้คาหมาดมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะทำการบ้านตามคลิป สุดยอดมากครับ เก่งมากๆเลยมีแต่คนเก่งๆนะ ได้กำไรกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ทางช่อง Money Hero ของเรานะครับ ก็จะทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถทำการบ้านได้นะครับ ชอบหุ้นทรงไหน สไตล์ไหน เสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงยังไง ก็สามารถทำการบ้านตามตามรายการได้เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไป ช่วงของการดูกราฟกันเลยดีกว่าครับ วันนี้หุ้นติดสแกนมาทั้งหมด สามสิบ ตัวนะครับ เป็นหุ้นของวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหุ้นที่ติดสแกนมาทั้งหมด สามสิบ ตัวนี้นะครับ มีหุ้นตัวไหนเป็นเทรนขาขึ้น ให้เราไปวางแผนเทรดต่อกันได้บ้าง หุ้นตัวแรกที่ติดสแกนมาเลยนะครับ ก็คือ ที เอช อาร์ อี นะครับ หุ้นตัวนี้มีการทะลุนะครับ ทะลุกรอบรอบนี้ไปได้ละ ไฮเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย มีการทะลุออกไปที่ปิดที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นการนะครับ เป็นการเปลี่ยนเทรนด์แล้วนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ถ้าอนาคตนะครับมีการย่อกลับลงมารอบนี้เนี่ย ราคาไม่ควรจะหลุดฐานนะ ฐานของเขาจะอยู่ที่ช่วงราคานะครับ เนี่ย ฐานของเขาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ตอนนี้จะบอกว่าเพิ่งจะเปลี่ยนเทรนด์นะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ตัวที่สองครับซูเปอร์ตัวนี้ก็ถามกันมาเยอะนะ ช่วงของราคาที่มีการดีดขึ้นรอบก่อนเนี่ยครับ ช่วงที่แท่งเขียวแท่งนี้ยังมีถามกันมาเยอะเลยซูเปอร์เปลี่ยนเทรนด์หรือยัง เป็นขาขึ้นหรือยัง ตอนนั้นก็ต้องบอกว่ายังไม่เปลี่ยนนะครับ ยังเป็นเทรนขาลงอยู่ แต่ว่าวันนี้นะครับซูเปอร์ก็มีการเปลี่ยนเทรนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากมีการ break high ขึ้นมาแท่งนี้นะครับ สวยเลยทีเดียวนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ใครที่ชอบซูเปอร์นะ ก็สามารถเฝ้าได้ละ เอาไว้ทำเป็นการบ้านได้ละ หลังจากนี้นะครับ การพักตัวของเขานะ ถ้าไม่หลุดเนี่ยฮะ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ ก็จะเป็นการพักตัวเพื่อ ขึ้นต่อนะครับ พักตัวเพื่อสะสมกำลัง แต่ว่าถ้าเขาไม่พักตัว ถ้าเขาขึ้นไปเลย แล้วพักนิดเดียวแล้วก็ทะลุ high ถ้าทำทรงแบบนี้นะครับ นี่คือรูปแบบที่สองเนาะ ถ้าทำทรงแบบนี้ได้ก็แปลว่านะซูเปอร์เนี่ยจะเริ่มเทรนขาขึ้นนะครับ ตรงนี้เลยนะ แต่การ break high ชุดแรกเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นการเริ่มเทรนขาขึ้นนะ ถือว่าเป็นการ กลับตัวเฉยๆนะครับ การกลับตัวก็หลังจากนั้นมันจะตามมาด้วยการสะสมกำลังนะครับ ช่วง accumulation phase ก่อนที่จะเลือกข้างเป็นขาขึ้นต่อไปครับ เพราะฉะนั้นซูเปอร์ตอนนี้ก็สามารถเอาเข้า list ไปได้นะ ตัวถัดไปนะครับ Singer ซิงเกอร์โอ้โหสวยนะครับ ใครที่ทำการบ้านตามนะต้อง ยินดีด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ราคาของซิงเกอร์นั้นออกจากกรอบแล้ว ออกจากกรอบใหญ่แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ถือว่าสวยมากนะที่ผมวิเคราะห์กันไปก่อนหน้านี้นะครับ แท่งนี้เลยนะ แท่งนี้เป็นการ break high คลื่นย่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอราคา break high คลื่นย่อยเสร็จปุ๊บ มันมันเป็นจุดเริ่มต้นเทรนด์ที่ดีเลยนะ นะครับ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้มันจบช่วงสะสมกำลังแล้วนะ ช่วงสะสมกำลังของเขาก็คือช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ เนี่ยสะสมกำลัง เพราะราคาเปลี่ยนเทรนด์ตรงนี้เนาะ ขึ้นย่อทะลุ เนี่ยเปลี่ยนเทรนด์ปุ๊บ พักตัวลงมาสะสมกำลังไม่หลุด low นะครับ หลังจากนั้นก็ทำคลื่นย่อยขึ้นย่อทะลุ break high แล้วก็ไปเลยครับ ตอนนี้ก็ออกจากกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเทรนด์ขาขึ้นเต็มตัวแล้วสำหรับซิงเกอร์นะ ส่วนแนว stop loss นะครับ ตอนนี้ จุดที่เลื่อนขึ้นมานะครับ ตอนแรกจุด stop loss เขาจะอยู่นี่นะ นะครับ คุณปรินนะถามมาพอดีเลยเรื่องของการเลื่อน stop loss จุด stop loss ของเขาตอนแรกจะอยู่ตรงนี้ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แต่หลังจากที่มีการยก high ยก low ขึ้นไปใหม่ เริ่มเทรนด์ใหม่ จุด stop loss จะถูกเลื่อนขึ้นมานะครับ ตาม high low ล่าสุด ซึ่งปัจจุบันนี้ high low ล่าสุดของเขาจะอยู่ที่ สิบสามจุดสาม ครับ นี่คือจุด stop loss ล่าสุดของ Singer ตัวถัดไปนะครับ Noble อ่ามาดูเคส Noble ก็ได้ Noble เนี่ย Noble นะครับ หลังจากที่ break กรอบล่างขึ้นมาได้เนี่ย สะสมกำลังช่วงล่างเนี่ย แล้วก็ break ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง มาดูเรื่องของการเลื่อน stop อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เนี่ยหลังจากที่ราคา break high มาได้ชุดนี้นะ ราคาเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราได้ได้ทันชุดนี้นะ ได้เข้าชุดนี้นะครับ จุด stop loss จะอยู่เนี่ย แล้วพอราคาวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการพักตัวชุดนี้นะครับ วิ่งขึ้นมาปื๊ด แล้วก็มีการพักตัวรอบหนึ่งแล้วทำ high ใหม่ จุด stop loss นะครับ จะถูกเลื่อนนะตามจุด high low ต่างๆขึ้นมานะจุด high low ล่าสุดจะอยู่ตรงนี้ ก็ถูกเลื่อนขึ้นมาเป็น stop loss นะครับ และจุดล่าสุดนะครับก็คือราคามีการขึ้นพักแล้วก็ทะลุ high อีกแล้วนะครับนี่คือการสร้าง high low ใหม่นะครับ จุด stop loss เราก็จะถูกเลื่อนนะครับ จากจุด บริเวณนี้จุดที่ สอง อันนี้จุดที่หนึ่งเนาะ จะเลื่อนจากจุดที่ สอง ขึ้นมาเป็นจุดที่สามเนี่ยฮะนี่คือจุด stop loss ล่าสุดของเขา คือโซนราคา สิบแปดจุดสอง นี่คือจะถูกเลื่อนขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็น trailing stop อีกแบบหนึ่ง แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการ trailing stop ตาม อี เอ็ม เอ นะครับ ใช้ indicator ช่วยนะ ก็แล้วแต่ว่าจะถนัดกันแบบไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตัว Noble กันต่อ ตัว Noble เนี่ยก็เป็นเทรนขาขึ้นและจุด stop loss ล่าสุดเนาะอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง นะครับ โซนถัดไปที่เขาจะไปประทะก็คือช่วงของโซนราคาประมาณ ยี่สิบสี่ บาทนะเนี่ยของแท่ง gap แท่งนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดเก้า ถึง ยี่สิบสี่ บาท นี่คือ high ถัดไปที่เขาจะไปประทะครับสำหรับ Noble ตัวที่ห้า iNet นะครับ iNet ก็เหมือนเดิมฮะยังไม่ออกจากกรอบได้นะวันนี้ก็วิ่งขึ้นมาจ่อ high คลื่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจุด stop loss ก็อยู่ที่ สองจุดเก้าหก เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ได้ดูการวิเคราะห์ตัวนี้นะครับ เราวิเคราะห์ไว้แล้วเมื่อวานนี้ ตัวที่ หก ครับ ที ซี ที ซี โอ้โห ที ซี เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะหลังจากที่มี สอง รูปแบบแล้วเนาะการกลับตัวและสะสมกำลัง หรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งคือการกลับตัว แล้วก็พักนิดนึงแล้วก็ทำเทรนไปเลยนะครับ แล้วนี่คือรูปแบบที่ สาม ครับ ที ซี เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดูกันง่ายๆเนาะหลังจาก ที ซี เนี่ยมีการพักตัวลงมาชุดนี้นะครับเนี่ยราคาปิด gap ปิด gap แบบนี้ก็ถือว่าจบเทรนเนาะอ่อนแรงอ่อนกำลังนะครับ แล้วราคาพักตัวลงมาที่โซน สามจุดห้าสี่ แล้วมีการดีดขึ้นรอบนึงเนี่ยฮะการดีดขึ้นชุดนี้นะครับก็ถือว่ามีนัยยะเพราะว่าเด้งขึ้นแรงเหลือเกิน และหลังจากนั้นราคามีการพักตัวลงมาอยู่ใกล้ๆจุด low ล่าสุดของเขาเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ได้อธิบายไป และหลังจากนั้นนะครับราคามีการเด้งขึ้น พักตัว แล้วทะลุ high คลื่นย่อยอ่าแล้วจุดที่ทะลุ high ชุดนี้นะครับ นี่คือจุดเข้าที่ดีเลยนะ เพราะว่ามันใกล้จุด stop loss นั่นเองครับ จุด stop loss ก็อยู่ที่ low นี่ฮะเนี่ยจุด stop loss นี่คือช่วงกลับตัวของเขาในกรอบนี้นะครับ ในกรอบนี้ แล้วก็จุด take profit ก็จะเป็นที่ high เดิมของเขาคือตรงนี้ครับ จุด take profit นี่คือการเล่นในกรอบ แต่ว่าตัว ที ซี เนี่ยสามารถทะลุ high กรอบนี้มาได้ แล้วก็มาชน high กรอบใหญ่ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียว นี่คือจุดกลับตัวชุดเล็กๆนะครับ นี่คือรูปแบบที่ สาม ที่น่าสนใจเลยนะผมว่า ส่วนภาพใหญ่ของ ที ซี นะครับ ที ซี เนี่ยภาพใหญ่เขาจะเป็นแบบนี้นะเพิ่งมีการ break high ขึ้นมาได้นะครับ นี่คือจุดกลับตัวของเขานะก่อนและถัดไปนะครับเขาจะลงมาสะสมกำลังไหมอันนี้ไม่รู้ หรือว่าเขาจะพักตัวนิดเดียวแล้วไปต่อเลย อันนี้ก็ต้องรอให้ตลาดเฉลยนะ แต่ว่า ที ซี ตอนนี้ก็ถือว่ากลับตัวชัดเจนแล้วครับ ตัวถัดไปครับ ไอ แอล เอ็ม โอ้โห ผ่านแล้วนะ บอกว่าสามารถเลือกที่จะเป็นเทรนด์ขาขึ้นแล้วนะครับสำหรับหุ้น ไอ แอล เอ็ม เพราะว่าวันนี้ราคามีการทะลุ high ที่ สิบสามจุดสอง ไปได้เนี่ยฮะ การผ่าน high รอบแรกถือว่าเป็นการสะสมกำลังเนาะในช่วงนี้ผ่าน high รอบแรกนะขึ้นย่อทะลุนะครับ หลังจากนั้นพักตัวพักตัวเสร็จทำ high ใหม่อ่าถือว่าสวยครับ ตอนนี้ ไอ แอล เอ็ม จะถูกเลื่อน stop loss นะครับ จาก low เดิมเลยนะ low ข้างล่างเลยเนี่ย ขึ้นมาไว้ที่โซนบริเวณ สิบสองจุดสาม นะ แล้วแนวปะทะถัดไปของเขานะครับ ก็นี่ครับ สิบสี่จุดหก ครับ อาจจะมาถึงแล้วก็ สิบห้าจุดสอง ครับ ช่วงนี้ ก็ลองติดตามกันดีๆนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ทำการบ้านได้ครับ ตัวถัดไปครับ อี เอ อี เอ ว่ายังไงนะครับ อี เอ ตอนนี้เป็นการเด้งขึ้นเฉยๆนะ ราคามีการวิ่งลงเป็นขาลงชัดเจนนะ เนี่ยช่วงโซนนี้นะครับ นี่คือหลุดเทรนด์มาแล้ว แล้วก็เด้ง แล้วก็ลง แล้วก็เด้ง แล้วก็ลง แล้วก็เด้ง แล้วก็ลงนะครับ นี่คือเทรนขาลงนะครับ ชุดนี้คือการดีด แต่ก็ดีดมีนัยยะนะ ดีดแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามีการพักตัวกลับลงมา แล้วก็มีการทะลุ high คลื่นย่อยแบบนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่น่าเล่นนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอต่อไปครับ ยังไม่มีอะไรน่าสนใจครับตัวนี้ ตัวที่เก้า ซี เซ็ต ผมตีกรอบไว้แล้วนะครับสำหรับ ซี เซ็ต เนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมตีกรอบนี้นะครับ หลังจากที่ราคาผ่าน high ที่ สองจุดหนึ่งแปด ขึ้นมาได้ ชุดนี้นะครับเนี่ยแท่งนี้ที่ผ่านขึ้นมาได้ ราคาก็พักตัวครับ การพักตัวเนี่ยจะมีการ break high คลื่นย่อยให้เห็นนะ การพักตัวชุดนี้นะครับ ในคลื่นในคลื่นของ time frame เล็กนะ จะมีการขึ้นพักทะลุนะครับ ผมนับแท่งเขียวแท่งนี้เป็นการทะลุ high ขึ้นพักทะลุ พอพักทะลุเสร็จปุ๊บพักตัวลงมาสะสมกำลังนะ นี่คือช่วงสะสมกำลังเขาสองแท่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ break high ใหม่นะ ผมมองว่า ซี เซ็ต ตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นเทรนขาขึ้นแล้วสำหรับรอบนี้นะ และจุด stop loss ของเขานะครับ จะอยู่ในช่วงของบริเวณ สองจุดสองหก นะ อ่า อันนี้คือไม่ห่างจากจุดราคาปิดปัจจุบันเท่าไหร่นะ ก็ถือว่ากลับตัวนะครับ ในคลื่นย่อยเท่านั้นนะ กลับตัวในคลื่นย่อย มีโอกาสที่ราคาจะวิ่งไป สองจุดห้าแปด ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าตัว ซี เซ็ต เนี่ยจะสร้างทรงเป็นแบบไหนนะว่าถัดไปนะครับ ตัวที่ สิบ Home Pro Home Pro ตอนนี้ โอ้โห ออกจากกรอบแล้วนะครับ สามารถพุ่งออกจากกรอบได้ แต่ว่าปิดแดงเท่านั้นเองนะ เปิดเขียวนะครับ พุ่งขึ้นไป สิบห้าจุดหก แล้วปิดแท่งแดง สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ก็มีโอกาสพักตัวนะ ถือว่าดีเลยนะครับ ถ้าพักตัวลงมาเล่นในกรอบเดิมได้เนี่ย ถือว่าน่าสนใจครับ แล้วก็จุด stop loss ก็อยู่ สิบสามจุดหก นะสำหรับตัวนี้ และแนว high เดิมนะครับ ถ้าเขาจะขึ้นต่อนะ แล้วจะไปปะทะก็ผมเห็นช่วงโซนประมาณ สิบหกจุดสาม นะครับ ช่วงตรงนี้นะครับ เพราะว่าแท่งเทียนมันมากองกันอยู่ตรงนี้เยอะนะครับ ก็ลองทำการบ้านดูนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ สิบเอ็ด Eon Eon ก็ไปไม่หยุดเลยนะฮะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ออกตัวไปแล้วเนาะ ใครที่ติดตามรายการก็จะเห็นว่าช่วงนี้คือช่วงการกลับตัวช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นลงมาสะสมกำลัง ชุดสะสมกำลังโชคดีที่ไม่หลุดโลล่าสุดนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ยาวเลยครับทีนี้ขึ้นย่อทะลุย่อทะลุไปเรื่อยเลยฮะ ตอนนี้ Eon ก็เป็นเทรนขาขึ้นแบบแข็งแรงมากๆนะ แล้วก็ใครที่ได้ของมาช่วงนี้นะครับ แนะนำนะครับว่าเราเลื่อน trailing stop ตามไป จุด trailing stop ตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ gap นะที่ผมตีไว้เนี่ย ราคาที่ขึ้นไปชุดนี้นะครับ ขึ้นแรงๆแบบนี้เนี่ย ไม่ควรจะลงมาปิด gap ถ้ายังอยากจะขึ้นต่ออยู่ gap ที่ไม่ควรปิดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ครับ แล้วก็แนวถัดไปที่อาจจะไปถึงและอาจจะไปปะทะก็จะเป็นช่วงนี้ฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ครับ ตัวถัดไปครับ ซิส โอ้โหทำ high ไปได้อีกแล้วนะครับ คือวิ่งต่อเนื่องมาก วันนั้นก็วิเคราะห์กันไปแล้วนะว่าชุดนี้นะครับ แท่งนี้น่าจะ take profit ไปก่อนครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็น shooting star นะครับ วันถัดไปมันโดดขึ้นอ่ะ มันไม่สนใจเลยนะ ก็ถือว่าแรงดีใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ก็ run profit ต่อไปนะครับ ที่เหลือครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีของ เพราะว่าตอนนี้ ซิส เป็น all time high ไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะใช้ trailing stop เป็น gap นะ ถ้าราคาลงมาปิด gap ที่ ยี่สิบจุดสี่ ก็แนะนำให้ take profit ไปก่อนนะครับ แล้วก็รอเล่นรอบใหม่นั่นเองครับ ตัวถัดไปนะครับ Delta อ่า Delta มาแล้วนะครับ มีคอมเมนต์ถามเกี่ยวกับ Delta มาว่าอยากจะเสี่ยงโยนหัวโยนก้อยนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ถ้าจะเสี่ยงจะทำยังไงดีนะ Delta ตอนนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็โชคดีด้วยนะครับ ที่เขาพักตัวช่วงโซนนี้นะทำให้เราเห็นจุด stop loss ใกล้ๆ จุด stop loss ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นี่คือแนว stop loss เลยนะ แล้วก็ราคาตอนนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้น เพราะว่าวันนี้นะครับเพิ่งเบรกออกจาก high ที่พักตัวได้ ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ สามารถวางแผนการเทรดได้นะ ส่วนจุดถัดไปนะครับที่เขามีโอกาสจะไปปะทะผมต้องไปดูที่ time frame ใหญ่กว่านี้ครับ เพราะว่ามองไม่เห็นแล้วนะฮะ มีไหม ไม่มีแล้วนะครับ ตัว Delta เป็น all time high ครับ ตัวถัดไปนะครับ ที คิว เอ็ม โอ้โห ที คิว เอ็ม เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็เสียทรง เสียทรงเสร็จยังไงต่อครับ กลับตัวครับ ครบสูตรเลย เสียทรงตรงนี้นะครับ ที คิว เอ็ม เสียทรงตรงนี้ หลุด low เห็นไหม แท่งแดง หลุด high low ก่อนหน้า ทิ้งตัวลงมา เด้ง พัก ทะลุนะ กลับตัว เรียบร้อยครับ กลับตัวเสร็จยังไงต่อครับ ลงมาสะสมกำลัง โอ้โห นะ ใครที่ศึกษากับรายการหุ้นเด่นรอบวันนะ ก็จะเห็นทรงนี้บ่อยๆนะ สะสมกำลังเสร็จยังไงต่อครับ เลือกข้างนะ ถ้าผ่าน high ช่วงโซนนี้ฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าผ่านไปได้ก็เป็นเทรนขาขึ้นครับ แต่ถ้ายังผ่านไม่ได้ จุด stop loss ก็จะยังอยู่เนี่ย หนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะ ก็ราคาก็อาจจะวนเวียนอยู่ในช่วง sideway สะสมกำลังต่อไปครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ สิบห้า แล้วนะครับ มาครึ่งทางละ เอส เอ็ม ที เอส เอ็ม ที ตอนนี้ผมมองว่าเขาน่าจะตันๆแล้วนะ sideway up นะครับ ตัวนี้ไม่มีจุดที่แบบเป็น peak ๆให้เห็นนะ หลังจากที่ราคาลงมาเสียทรงตรงนี้นะ ก็มีการดีดกลับขึ้นไป ปั๊บนะเห็นไหมกลับตัวละพอกลับตัวเสร็จลงมาสะสมกำลังแล้วดีดขึ้นไปทำ high ใหม่ แล้วก็พักตัวแล้วก็ขึ้นไป แล้วก็พักตัวเห็นไหมแล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับ กล่อมเขาค่อนข้างที่จะเป็น sideway up นะค่อนข้างที่จะบีบ ผมคิดว่าน่าจะรอให้เห็นภาพชัดกว่านี้ดีกว่า ถ้าจะเลือกผ่าน high ไปให้ได้นะครับ ก็ต้องมีการกระชากขึ้นไปแรงๆนะ high ของเขาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปด นะครับ กระชากขึ้นไปแรงๆสักหนึ่งทีนะครับ ให้ เราได้มั่นใจได้นะครับ แต่ว่าต้องไปเต็มแท่งด้วยนะ แท่งนี้ที่ break high ก่อนหน้านี้ แท่งนี้เนี่ยโผล่มาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะ แท่งที่ break high แต่ว่าถ้าหลุดขึ้นไปได้แบบเต็มแท่ง อันนี้น่าสนใจนะครับ ช่วงโซนที่มีการ break high สวยๆ ชุดนี้ฮะ เนี่ยชุดนี้ฮะ ถ้าหลุดไปได้เต็มแท่งแบบนี้มีโอกาสวิ่งต่อเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดขึ้นไปนิดเดียวก็แบบนี้ฮะ มีโอกาสพักตัวนะ ตัว เอส เอ็ม ที นะครับ ก็ผ่านดีกว่านะสำหรับผมนะครับ ที ยู นะครับ ตัวถัดไป โอ้โห เมื่อวานวิเคราะห์กันนะว่าจอ high มีโอกาสทะลุนะครับ แล้วก็ไปจริงๆด้วยนะ ทะลุไปแล้วนะครับ <laughs> ทะลุแล้ววิ่งต่อเลย จะไปถึงแนว high เดิมที่ สิบหกบาทสิบสตางค์ ถือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับสำหรับ ที ยู ขึ้นม้วนเดียวเลย ไม่มีการพักตัวเลยนะ แต่ว่าช่วงโซน สิบหก บาทเนี่ยฮะ สิบหกบาทสิบสตางค์ก็อาจจะมีการชะลอบ้างนะ เพราะว่าเป็นแนวเดิมนะครับ น่าจะแวะพักสักหน่อยนะครับ ถ้าจะขึ้นต่อเลยก็ถือว่าโหดเกินไปนะสำหรับตัว ที ยู ถ้าไม่ขึ้นต่อนะ แล้วมีการพักตัวลงมานะครับ แนว stop loss อยู่ที่ สิบสามจุดสอง นะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเขาเริ่มมีการพักตัวแล้วก็ยก high ใหม่อีกรอบหนึ่งเราจะได้เลื่อน stop loss แต่จุดนี้ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำจริงๆ เพราะว่ามันไล่ราคาเกินไปครับสำหรับ ที ยู ตัวที่ สิบเจ็ด นะครับ ศุภาลัย ศุภาลัย โอ้โห กลับตัวแล้วนะครับ แหม ศุภาลัยหลังจากมีการเสียทรงนะครับ ตอนนี้ก็มีการกลับตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถวางแผนเทรดได้นะ เนี่ยครับ มีการขึ้นย่อทะลุนะครับ อ่า ชุดนี้นะครับ หลังจากทะลุ สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ไปได้ ยังไม่มีการพักตัว ไม่รู้จะขึ้นไปต่อเป็นรูปแบบที่หนึ่งหรือว่ารูปแบบที่สองนะ ตอนนี้รูปแบบที่สามไม่เข้าแน่นอนนะครับ ไม่หนึ่งก็สองฮะตอนนี้ อ่า เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าศุภาลัยจะไปต่อในท่าไหนนะครับ ถ้าเขาเลือกที่จะพักตัวสะสมกำลังก่อนนะครับ ก็มีแนว stop loss อยู่ที่ สิบห้า บาท ไม่ควรหลุดแนวนี้ครับ แต่ว่าถ้าเขาจะขึ้นต่อนะ แนวถัดไปที่จะปะทะก็คือ สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็ สิบเจ็ดจุดหก ซึ่งเป็นแนว gap บน gap ล่างของเขานี่เองครับ ลองลุ้นกันนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่ สิบแปด ครับ กัฟ อ่า กัฟก็มีสัญญาณการกลับตัวแล้วนะครับ อ่า เป็นหุ้นขวัญใจมหาชนเลยนะตัวนี้ มีการขึ้นย่อทะลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะ เราสามารถเข้า risk เตรียมวางแผนการเทรดได้เลยนะครับสำหรับกัฟนะ ก็ไม่รู้ว่าจะพักตัวหรือว่าจะไปเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าพักตัวลงมานะไม่หลุด ยี่สิบเก้า บาทนี่ถือว่าสวยครับ จะเป็นช่วงของการสะสมกำลัง แล้วก็ถ้ายังไม่พักตอนนี้นะครับ แนวถัดไปที่มีโอกาสไปปะทะก็คือ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ครับ ซึ่งเป็นแนว lower high เดิมนั่นเอง ตัวถัดไปตัวที่ สิบเก้า ครับ ซินเน็ก ซินเน็กก็เป็นขาขึ้นนะครับ ชัดเจนนะ หลังจากที่ราคาออกจากกรอบนะ เมื่อวานก็ติดนะครับ วิเคราะห์กันวันนี้ก็ติดมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เปิด gap กระโดดขึ้นไปเลยนะ ดีครับ ถ้าเปิด gap แบบนี้เรายก stop loss แน่นอนนะ เรายกมาไว้ที่ gap ถ้าราคาปิด gap เราควรจะ take profit ออกไปก่อน เพราะว่าหุ้นที่ปิด gap นะครับ ก็ส่งสัญญาณการอ่อนกำลังนั่นเองครับ gap ของเขาจะอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นะ ไม่ควรลงมาปิดครับ ถ้าจะขึ้นต่อ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ Synnex ก็เป็น all time high เนาะไม่มี high ให้ปะทะแล้วนะ ก็ต้อง run profit ต่อไปนะครับสำหรับใครที่มีของอยู่ครับ ต่อไปนะครับตัวที่ ยี่สิบ เอส ซี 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 โอ้โห เป็นขาลงครับ มีจุดปะทะถัดไปนะ ถ้าเด้งขึ้นมาชุดนี้อยู่ที่โซนราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทครับ ตัวถัดไปนะครับ เอ ไอ นะ วันนี้ก็วิ่งขึ้นต่อนะ เป็นทรงของขาขึ้นนะครับ ชัดเจน หุ้นที่เป็นขาขึ้นก็จะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แบบนี้นะฮะ ส่วนจุด stop loss นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ ซึ่งเป็นแนว high low นะครับ ล่าสุดของเขานะ และแนวปะทะถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมดูใน time frame ใหญ่ โซนประมาณ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็น lower high ก่อนหน้าใน time frame month เลยนะ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะไปถึงไหม ตัวถัดไปนะครับซิลิน่าจะเป็นขาลงอยู่นะ เด้งเฉยๆครับ ยังเป็นขาลงอยู่ครับ ตัวนี้ผ่านนะ ตัวที่ ยี่สิบสาม ครับ อาร์ เอส อาร์ เอส เนี่ยน่าสนใจนะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ราคาตัวนี้เป็นขาขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีการเสียทรงนะครับ เสียทรงแต่ว่าเป็นการเสียทรงแค่แหย่ไส้เท่านั้นเองนะ และตอนนี้ตัว อาร์ เอส เนี่ยก็กำลังนะครับจ่อ high คลื่นย่อยนี่ สิบเก้าจุดห้า นะครับ ถ้าผ่าน สิบเก้าจุดห้า ไปได้นี่ถือว่าสวยมากนะ ถ้าผ่านได้ปุ๊บเนี่ย stop loss เราจะถูกยกขึ้นนะ ตามจุดเนี่ยฮะ เราจะยกมาไว้ที่ราคานี้ฮะ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะ ถ้าสมมุติว่าผ่าน สิบเก้าจุดห้า ได้ ตอนนี้ อาร์ เอส กำลังบีบทำกรอบแคบๆอยู่ ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะผ่านได้ไหม แต่ถ้าผ่านไม่ได้นะ เขาก็จะใช้ stop loss ตัวเดิมนะครับ stop loss เดิมเขาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ครับเรามารอดูทรงการกลับตัวของเขากันนะ เนี่ย ถ้าผ่านได้จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยทรงกลับตัวนะ สวยเลยนะครับ ต้องรอลุ้นกันนะ ไอซ์จะรอดหรือไม่รอดรอบนี้ครับ ตัวถัดไปนะครับ เอส พี วี ไอ ตัวที่ ยี่สิบสี่ แล้ว เป็นขาขึ้นชัดเจนครับ วันนี้ก็วิ่งขึ้นต่อ หลังจากที่เมื่อวานมีการทะลุไฮขึ้นมาได้นะ ไม่พักนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปที่เขาจะไปประทะกัน มีไหม ไม่มีนะครับ เป็น all time high นะ จุด stop loss เขาอยู่ที่เดิมนะ อยู่ที่ สองจุดเก้าแปด นะครับ เพราะว่าเขายังไม่มีการพักตัวแล้วก็ทำ high ใหม่ ตอนนี้เป็นคลื่นต่อเนื่องนะครับ ใช้จุด stop loss ที่ สองจุดเก้าแปด ที่เดิมครับ ถ้าพักตัวลงมาห้ามหลุดแนวนี้ครับ ตัวที่ ยี่สิบห้า ครับ เอ แอล ที เอ แอล ที นี่ขึ้นม้วนเดียวเลยนะ เออ มีการพักตัวรอบเดียวนะครับ เนี่ยฮะ ขึ้นพักแล้วก็ผ่านแล้วก็ขึ้นเลยนะฮะ มีโอกาสจะชน สามจุดเจ็ดสอง ได้นะครับ ถ้ายังขึ้นไม่หยุดแบบนี้นะเออถือว่าสวยครับ ถ้าชน สามจุดเจ็ดสอง แล้วมีการพัก new high ใหม่อีกรอบหนึ่งก็ค่อยว่ากันครับตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีจังหวะให้เล่นละ ตัวถัดไปนะครับ จี พี เอส ซี นะครับ ตัวที่ ยี่สิบหก แล้วนะ ตอนนี้เป็นการเด้งของขาลงนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะ เพื่อนๆก็สามารถเรียนรู้ขาลงได้นะครับ ว่าถ้าหุ้นทำทรงแบบนี้ไม่ควรเล่นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าจะเก็งกำไรไม่ควรจะเล่นหุ้นขาลงนั่นเอง แต่ว่าถ้าใครเล่น ดี ดับเบิลยู นะครับ ก็เล่นได้นะ ต่อไปนะครับตัวที่ ยี่สิบเจ็ด ครับเอเชียนวันนี้ขึ้นต่ออ่าถือว่าสวยนะครับหลังจากที่ราคา break high ช่วงโซน สิบสอง บาทขึ้นมาได้ก็เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ เนี่ยชุดนี้ที่ break high ขึ้นมาได้พอ break high เสร็จปุ๊บพักตัวแป๊บเดียวนะครับพักตัว สาม วันแล้วก็ขึ้นต่อวันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ยกจุด stop loss ขึ้นมา จุด stop loss ล่าสุดของเอเชียนอยู่ที่นี่ครับ สิบสองจุดสามศูนย์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวถัดไปที่เขามีโอกาสจะไปปะทะนะ ต้องไปดูที่ time frame month นะครับโอ้โหสิบหก บาทเลยนะครับอ่าเดี๋ยวได้เจอกัน สิบหก บาทนะเอเชียน สวยครับตัวนี้สามารถวางแผนการเทรดได้นะเพราะว่าหลังจากกลับตัวสะสมกำลังเสร็จแล้วก็กลับตัวเป็นขาขึ้นชัดเจนที่บริเวณนี้แหละครับสวยครับ ต่อไปนะครับตัวที่ ยี่สิบแปด เจ มาร์ท ติดต่อเนื่องเลยเมื่อวานก็ติดวันนี้ขึ้นต่อครับก็เหมือนเดิมครับแผนเดิม High ที่มีโอกาสปะทะคือ สิบหกจุดเก้า ครับแล้วก็ Low นะครับที่เป็น stop loss อยู่ที่ สิบห้า บาทครับตัวที่ ยี่สิบเก้า โชว์นะครับโชว์โอ้โห โชว์คลื่นใหญ่นี้ก็ถือว่ากำลังฟอร์มตัวนะเดี๋ยวเรามาดูคลื่นเล็กดีกว่า ผมเห็นคลื่นเล็กตรงนี้นะราคามีการขึ้นย่อแล้วก็ทะลุใช่ไหม ที่เพื่อนเห็นนะครับแท่งเขียวชัดเจนเลยแล้วหลังจากนั้นราคามีการพักตัว กลับลงมานะครับเพื่อที่จะสะสมกำลังทรงแบบนี้ก็คือต้องสะสมกำลังก่อนแน่นอนครับเพราะว่าเขาทิ้งตัวลงมาลึกเกินไปถ้าจะเป็นเทรนเลยไม่ควรจะทิ้งตัวลงมาลึกขนาดนี้นะ เออต้องรอดูนะครับว่าเขาจะพักตัวเสร็จเมื่อไหร่และการพักตัวรอบนี้ไม่ควรหลุดเนี่ยครับ ศูนย์จุดสี่สาม ครับ ถ้าไม่หลุดชุดนี้มีโอกาส ที่จะฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นได้ครับสำหรับโชว์ครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เค เอส แอล ตัวที่ สามสิบ มาดูกันนะครับตัวนี้เป็นยังไง ตัวนี้ก็ ขึ้นมาพักหนึ่งแล้วก็เสียทรง เสียทรงแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับในกรอบล่าสุดว่าเขาฟอร์มตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ เค เอส แอล มีการขึ้นย่อทะลุอ่าชุดนี้ถือว่ากลับตัวครับสัญญาณการกลับตัวแล้วก็มีการพักตัวลงมาไม่หลุด low นะไม่หลุด low โซนนี้นะครับแล้วก็มีการ break high ขึ้นไปได้โอเคครับออกจากกรอบใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการขึ้นพักทะลุพักทะลุโอเคสวยครับตัวนี้จัดว่าเป็นขาขึ้นได้แล้วนะครับ โอกาสที่เขาจะไปปะทะ สองจุดสี่สี่ ได้ก็มีสูงครับ แล้วก็ถ้าพักตัวลงมาในอนาคตนะถ้าเขาสวิงสวิงลงมาแบบนี้นะครับไม่ขึ้นไปขาเดียวเลยเนี่ย จุดที่ห้ามหลุดเลยคือ สองจุดศูนย์แปด ครับซึ่งเป็น stop loss ของเขานั่นเองเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นทั้ง สามสิบ ตัวที่ติดสแกนมาในวันนี้เป็นหุ้นเริ่มต้นเทรนก็เยอะนะเป็นหุ้นที่กำลังอยู่ในกรอบก็มีนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองเอาเข้า list ทำการบ้านไว้เลยนะครับเตรียมตัวที่จะเทรดในวันถัดไปครับ เอาละครับก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับอ่าผมมีเรื่องประชาสัมพันธ์สองเรื่องนะครับ ก็เรื่องแรกนะก็เนี่ยครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero ของเรานะครับ สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยนะครับ และเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับช่อง Money Hero แล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ก็คือจะได้ list หุ้นการบ้านนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะเราจะส่งเข้าชุมชนให้นะครับ แล้วก็วันจันทร์นะครับจะเป็นมินิคอร์สของอาจารย์พืชนะครับ เป็นการเลือกหุ้นเข้าพอร์ต และวันพุธจะเป็นคลิปการอัปเดต Set ห้าสิบ in the Future กลางสัปดาห์ครับ เพื่อดูเทรนด์ของเซตบ้านเราเนี่ยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างช่วงกลางสัปดาห์ครับ และเรื่องที่สองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ อยากจะศึกษา หุ้นอย่างจริงจังนะครับ ก็ทางช่อง Money Hero ของเราก็มีคอร์ส ออนไลน์นะครับ เป็นคอร์สออนไลน์ใน Facebook กลุ่มปิดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ line at money hero ได้เลยครับ ซึ่งในคอร์สของเราก็จะมีทั้งการดูพื้นฐานนะครับ อ่านงบการเงินพวกนี้แล้วก็มีคอร์สของการดูกราฟแท่งเทียนนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะกราฟเทคนิคมือใหม่ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะอ่าน Elliott Wave ได้ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับคอร์สของการนับ wave นั่นเองนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ line at money hero ได้เลยครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ จากช่อง Money Hero ของเรานะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเนี่ยฮะคุยกันนะครับ แวะมาคุยกันทุกวันนะครับ ผมจะได้ไม่เหงา มีเพื่อนคุยนะ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เปิดคอมเมนต์เพื่อนๆอ่านกันในช่วงเริ่มของรายการนะครับเอาละครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ในวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในหุ้นเด่นรอบวันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ